สวัสดีปีใหม่ 2565 ปีเสือทอง แด่ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง B Miracle 8 คลิปคำพยากรณ์นี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ตามความหมายของศาสตร์แห่งไพ่นาคราช ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณ พิจารณาด้วยความมีสติ พร้อมทั้งนำคำพยากรณ์ไปปรับใช้เพื่อป้องกันหรือแก้ไขสิ่งไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป ขอความกรุณาจากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตคลิปดีๆจากทางช่องค่ะ ในคลิปนี้ดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนมกราคม 2565 การพยากรณ์มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนมกราคม 2565 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคราชา นาคทรงครรภ์และนาคปรก ความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่า เป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงและเริ่มต้นกับสิ่งใหม่เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงานค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บางท่านมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่ง บางท่านเปลี่ยนเพื่อไปทำงานบริษัทที่ใหม่ บางท่านยังทำงานอยู่ที่เดิม แต่มีงานโปรเจกต์ใหม่เพิ่มเติมเข้ามา ทำให้ต้องมีการเรียนรู้ต้องทำความเข้าใจกันใหม่ บางท่านได้ทำธุรกิจเสริมเพิ่มเติมจากธุรกิจเดิม บางท่านมีการขยับขยายเพราะธุรกิจมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างนี้เป็นต้นค่ะ แต่ขอรับรองว่าปี 2565 ปีเสือทองนี้ ท่านจะต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงาน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแน่นอนค่ะ แต่จะเป็นการเปลี่ยนเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นจากเดิมนะคะ ในเดือนนี้จะเปรียบเสมือนจุดเริ่มต้นของความสว่างสดใส ฟ้าเปิดในเรื่องของงาน ขอให้ท่านใจสู้มุมานะ ไม่ย่อท้อ ลุกขึ้นมาสตาร์ทเครื่องรอความสำเร็จ เพราะว่าความสำเร็จที่มั่นคงและความก้าวหน้าอย่างถาวรกำลังจะมาถึงท่านในอีกไม่ช้าค่ะ เรียกได้ว่า ชาวลัคนาราศีพิจิก จากนี้ไปท่านจะกลับมายิ้มได้อีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ ในส่วนของผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายหรือผู้ที่มีอายุมากกว่า หรือว่าลูกค้าของท่านนะคะ ก็ยังคงให้การเมตตาอุปถัมภ์ช่วยเหลือสนับสนุนท่านเป็นอย่างดีเช่นเดิมค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกบางท่านในช่วงนี้ท่านก็มีโอกาสได้เดินทางไกล อันเนื่องมาจากเรื่องของการงานด้วยสำหรับท่านใดที่ก่อนหน้านี้มีปัญหากับผู้อื่น เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงาน หรือว่ามีคดีความต้องขึ้นโรงขึ้นศาล ในช่วงนี้ท่านมีโอกาสที่จะชนะนะคะ และสำหรับท่านที่ทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ และงานที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการ ท่านจะประสบความสำเร็จในอาชีพของท่านเป็นอย่างดี และอาจได้รับข่าวดีเรื่องการงานในเร็วๆนี้ด้วยค่ะ สำหรับเรื่องการเงินและโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนมกราคม 2565 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคจำแลง นาคบาทและนาคปรก ความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่า ในเดือนนี้ท่านมีโอกาสได้รับผลประโยชน์ ผลกำไร หรือผลตอบแทนอะไรบางอย่างบางประการ จากสิ่งที่ได้ทุ่มเทไว้ ได้ลงมือทำไว้ช่วงที่ผ่านมาค่ะ และมีโอกาสที่จะเป็นเงินก้อนได้ด้วยนะคะ ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกบางท่าน สามารถปลดหนี้ปลดสิน หรือสามารถนำมาเคลียร์ค่าใช้จ่ายออกไปได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ ช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจการงานใดๆ หรือขยับตัวไปช่วยไปทำอะไรตรงไหน ก็มักจะได้ผลตอบแทนกลับมา เรียกได้ว่าหยิบจับตรงไหนก็เป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดค่ะ แต่จะได้มากหรือว่าได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับวาสนาเดิมของแต่ละท่านด้วยนะคะ บางท่านมีโอกาสได้ทรัพย์สินเงินทอง ได้ยวดยานพาหนะ หรือได้อสังหาริมทรัพย์อะไรบางอย่างมาครอบครองในช่วงนี้ค่ะ อีกในหนึ่งนะคะ ท่านอาจจะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวกับทางด้านการเงิน หรือว่าได้รับความช่วยเหลือเพื่อให้ได้มาครอบครองซึ่งเรื่องเงินอะไรประมาณนี้ค่ะสำหรับสิ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกพึงระมัดระวังไว้ในเดือนนี้นั่นก็คือ ท่านไม่ควรให้ใครหยิบยืมทรัพย์สินเงินทอง หรือไม่ควรค้ำประกันให้กับใคร เพราะมีโอกาสที่จะต้องชดใช้หนี้สินแทน หรืออาจโดนเบี้ยวโดนโกงได้ และการลงทุนทุกๆอย่างในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิก ขอให้ท่านศึกษาข้อมูลให้ละเอียดรอบคอบนะคะ เพราะมีโอกาสที่ท่านจะตัดสินใจผิดพลาด และมีเกณฑ์โดนหลอกลวงให้เชื่อได้ค่ะไพ่นาคราชก็แนะนำให้ท่านหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล ทำบุญทำทานอยู่เสมอๆ เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลในเรื่องของการเงินและโชคลาภ ทำให้ท่านมีเงินเข้ามาไม่ขาดมือ การเงินไม่ติดขัด มีเงินเหลือกิน เหลือใช้ เหลือเก็บ เฮงเฮงร่ำรวยตลอดปีค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพข้อควรระวังและคำแนะนำให้กับชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนมกราคม 2565 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคทรงเพลง นาควินิจฉัย และนาคปรก ความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่า ช่วงนี้ท่านมีโอกาสเกิดอาการเจ็บคอ เป็นหวัด หรือมีไข้ และมีโอกาสปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ชาบริเวณกล้ามเนื้อ อาจมีอาการเส้นเอ็นยึด เส้นพลิก หรือเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆบริเวณแขนขา ช่วงข้อต่อ ข้อศอก และเข่าได้ค่ะ ช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร ระบบย่อยอาหาร และระบบขับถ่าย รวมถึงโรคที่เกี่ยวกับอวัยวะเพศสืบพันธุ์ไว้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิก ตัวท่านจะสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่เหนือธรรมชาติ ลางสังหรณ์ของท่านจะแม่นยำ ซิกเซนส์ของท่านจะแรง หากท่านหมั่นสวดมนต์เจริญภาวนา ทำสมาธิ หรือสร้างบุญสร้างกุศลบ่อยๆ และอุทิศบุญกุศลเหล่านั้นให้กับตัวของท่านเอง ให้กับบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ เทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาตัวท่าน และเจ้ากรรมนายเวรของท่าน ก็จะส่งผลให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งไม่ดี จากพยันอันตรายทั้งปวง รวมถึงจะส่งผลให้ท่านสำเร็จสมหวังมีโชคมีลาภด้วยค่ะ สำหรับเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนมกราคม 2565 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคต้องมน นาคขอบวชและนาคปรก ความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่า คนโสดชาวลัคนาราศีพิจิก ในช่วงนี้ท่านอาจพบเจอใครบางคน หรือใครหลายคนที่พยายามเข้ามาจีบ เข้ามาพูดคุยทำความรู้จักกับท่าน ซึ่งเขาหรือเธอผู้นั้นจะมีอายุมากกว่า หรือผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้วค่ะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ หรือเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนา เป็นลูกครึ่ง หรือเป็นคนไทยที่มีความเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ เข้ามาสานสัมพันธ์กับท่านค่ะ แต่ก่อนที่ท่านจะเลือกตัดสินใจคบกับใครนั้น ก็ขอให้ท่านตรวจสอบประวัติของเขาหรือเธอผู้นั้นให้ดีๆเสียก่อนนะคะ เพราะมีโอกาสที่ท่านจะไปยุ่งเกี่ยวกับคนมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือว่าอาจจะยังเลิกรากันไม่ขาดค่ะ สำหรับคนมีคู่ชาวลัคนาราศีพิจิก ความรักของท่านในช่วงนี้ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดค่ะ การวางแผนหรือการมองอนาคตต่างๆร่วมกันก็ยังไม่มี ท่านทั้งคู่ยังคงนิ่งๆเฉยๆ หรือดูเหมือนจะห่างๆกันเสียด้วยซ้ำนะคะ บางท่านอาจพบเจอเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับเรื่องของความรัก หรือมีมือที่3เข้ามาสร้างปัญหาในความรักของท่าน อาจจะเข้ามาทางตัวท่าน หรือเข้ามาทางคนรักของท่านก็ได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกบางท่านอาจมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง ซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรังมายาวนาน ทำให้ช่วงนี้มีโอกาสที่จะตัดสินใจห่างกัน ต่างคนต่างอยู่ หรือบางท่านบางคู่อาจจะเลิกรากันไปเลยก็มีค่ะ และนี่คือเรื่องราวดวงชะตาทั้งหมดของชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนมกราคม 2565 ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา สิ่งที่ดีและเป็นมงคลทุกประการ จงบังเกิดมีแก่ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านค่ะ หากคลิปนี้ถูกใจท่าน ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง B Miracle 8 พบกันคลิปหน้าจบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ และขอให้ทุกท่านมั่งมีสีสุข ต้อนรับปีเสือทอง 2565 นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ